สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเกี่ยวปลาไหลกันครับผม ป่าสารพีข้างหลังเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมไปไล่เกี่ยวแล้วเรามารอลุ้นกันครับผม ผมเดินกลับมาหมายนี้กินแล้วครับผม เกี่ยวเสร็จแล้วเดินกลับมาหมายนี้กินพอดีเลยครับ ผมจะลองดึงครับผม อยู่ครับผม อยู่ครับ ตัวสวยครับผมมันหมานครับตัวแรกครับผม รูนี้ก็กินครับผม แต่ไม่รู้จะตัวจะอยู่หรือเปล่าครับ อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับ ตัวที่สองครับมันหมานครับผม ในป่าสารพีครับได้งานครับผม กินครับผม เชือกตึงเลยครับ อยู่ครับผม อยู่ครับผม ตัวที่สามครับมันหมานครับในป่าสารพี ได้งานครับผม สรุปครับผมในป่าสารพีครับ3ตัวครับผม มีรูเยอะครับแต่ว่าเดินยากครับผมมันเป็นโหลมครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ